อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาย้อมคิ้วด้วยเฮนน่ากันนะคะ วิธีนี้หนูไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปทำกันนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะเนื่องจากว่ามันใกล้ตาจนเกินไปนะคะ แต่ว่าครั้งนี้หนูจะมาทำให้ดูว่าการย้อมคิ้วของหนูนั้นเป็นยังไง มีผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ อุปกรณ์แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ จะมีถ้วยนะคะสำหรับใช้ในการคน แล้วก็ผงเฮนน่าวาสลีน น้ำร้อน cotton bud นะคะ ส่วนนี้นะคะเราจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในตอนที่เราจะต้องทำเฮนน่าลงบนคิ้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือผงเฮนน่านะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูนะคะ อ่าข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ผงเฮนน่า เราก็แกะผงเฮนน่านะคะ เดี๋ยวหนูจะผ่าแบบนี้ให้ดูเลย นี่นะคะ มันก็จะมีถุงอีกหนึ่งชั้น นี่เป็นประมาณนี้ ขนาดมันเท่านี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้น้อยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการจะย้อมคิ้วแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็เนี่ย ช้อนคนแบบ อ่ะค่ะ หนูจะใช้แค่นี้นะคะ นี่เนื้อผงเฮนน่ามันจะมีความเขียวๆนะคะ ใส่ลงไปอีกนิดนึงแล้วกัน เหลือตั้งเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ เติมไปเติมไปทีละนิดนะคะ แบบให้มันข้น คนผสมค่ะ สีที่โนใช้วันนี้ในการย้อมนะคะ โนใช้สีดำนะคะ โอเคค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคน มันจะมีความดำๆเขียวๆหม่นๆเหมือนชา โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันค่ะ เมื่อได้เฮนน่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องมาอธิบายถึงขนคิ้วของนูก่อนนะคะ ขนคิ้วของนูเนี่ย คือมันจะมีความเขาเรียกอะไรอะเส้นเล็กมากนะคะ คือเส้นเล็กแต่ว่ามีปริมาณเส้นเยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะมีความหนาแน่นอยู่บริเวณคิ้วนี่ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่านูไม่ได้กังวลตรงส่วนนั้นนะคะ หนูก็จะย้อมให้หมดเลย เอาให้มันหนาๆไปเลย ทุกคนจะได้เห็นว่าเนี่ย ขนคิ้วที่ย้อมกับไม่ย้อมเป็นยังไงนี่นะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกคือทำความสะอาดคิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เช็ดทำความสะอาดจะล้างหน้าหรือว่าเช็ดหรือว่าอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ โอเคค่ะ ทำความสะอาดคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้วัสลีนค่ะ วัสลีนเนี่ยเอามาทำไม ก็เนื่องจากว่าแบบรู้อยู่แล้วว่าเวลาการย้อมผมมันจะทำให้เลอะบริเวณข้างๆเยอะใช่ไหม เราก็ต้องเอาวัสลีนเนี่ยแหละทาเพื่อเป็นการไม่ให้มันเลอะ ข้างนอกมากจนเกินไป ทาเลย ทาบริเวณที่เราต้องการไม่ให้มันเลอะนะคะ หนูก็จะทาไปที่เปลือกตาอย่างนี้เลย แล้วก็เพื่อนๆต้องหาเสื้อผ้าที่มันเก่าๆนิดนึงนะคะ มาใช้ เพราะว่าเฮนน่าเนี่ยคือมันจะติด บริ- บริเวณไหนที่มันสามารถติดได้ก็คือมันติดอะ นิวทาวัสลีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ cotton bud นะคะ ในการที่จะเอาทาเฮนน่าลงบนคิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าใช้มือเนี่ยบางที มันเลอะมากจนเกินไปเฮนน่านะคะ แล้วก็ cotton bud จุ่มลงไป ที่หนูไปอ่านข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเฮนน่าเนี่ยต้องทิ้งไว้แบบหลายชั่วโมงมันถึงสีจะติดดีแต่แต่ว่าเนี่ยหนูก็ไม่ได้ต้องการความเข้มอะไรมากมายก็คือผสมเสร็จแล้วก็เอามาใช้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ เบามือนะคะ เนี่ย <laughs> มีความเกร็งระดับหนึ่งเลยอะ คือแบบต้องดูกระจกเลอะ นี่ เราก็จะย้อมตามแนวเส้นขนเลยนะคะ จะไม่ทาแบบปาดปื๊ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้กว่าเฮนน่ามันจะออกลอกหลุดจากผิวเรามันก็ต้องใช้ระยะเวลานานเนาะ เราก็ต้องทำแบบนี้ โอ๊ย พูดมาก อ่ะ หนูอยากให้เส้นคิ้วของหนูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูคลิปนี้หนูก็จะตัดน้อยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้แบบ สังเกตว่า ยังไง นี่ เห็นท้องคิ้วตรงนี้ไหมคะ มันจะมีเส้นขนยิกๆเล็กๆอยู่นะคะ หนูก็จะไม่ย้อมเขานะคะ หนูก็จะย้อมแค่บริเวณที่ต้องการให้เฮนน่ามันติดเนาะ ต้องทาหัวคิ้วตรงนี้นิดนึง เบาๆระวังมือนะคะ ค่อนข้างจะ นี่ค่ะทุกคนเป็นยังไงคะ คือถ้าย้อมผมย้อมคิ้วด้วยเฮนน่าแล้วมันติดดีเนี่ย คราวต่อไป ก็ไม่จำเป็นต้องไปย้อมที่ร้านกันแล้วเนาะ จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ข้างนี้ก็ได้แล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งหนูก็จะทาเหมือนกันเลยนะคะ ข้างนี้ได้แล้วนะคะ กับอีกข้างหนึ่งหนูก็จะทาเหมือนกันเลยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยข้างไม่ถนัดมันก็จะแบบยากๆหน่อย <laughs> เป็นปื้นเลยเนี่ย ข้างนี้มันก็จะไม่สวยอ่ะ เพราะว่าไม่ถนัด แล้วหนูก็เขียนคิ้วข้างนี้ อ่า ทุกคนก็พยายามถมให้สีมันเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปถมสีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันหลังจากที่หนูถมสี ถมเฮนน่าไปที่คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วผลมันจะเป็นยังไงเนาะ เอาละนะคะ หนูได้ถมเฮนน่าไว้สีมันสม่ำเสมอแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นหนูก็จะทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงว่าให้ทำในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ในวันที่เราไม่ออกไปไหนแล้ว เพราะว่าเป็นการกันว่าเนี่ยเฮนน่ามันจะติดบริเวณอื่นของหน้าเรา เดี๋ยวจะทำให้แบบหน้าเลอะออกไปข้างนอกแล้วแบบมันจะแย่เอาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกสามชั่วโมงนะคะว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คิ้วคลายเป็นปลิงแล้วเอาละนะคะทุกคนเป็นเวลาที่รอคอยแล้วก็คือทิ้งไว้ครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็หนูก็ได้แกะแกะเกาเกาสีออกดูแล้ว แล้วมันได้สีที่หนูต้องการแล้วนะคะ ต่อไปนี้คือถ้าเกิดว่าสีมันสวยมากนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรสักคิ้วกับเคมีอีกต่อไปนะคะ ใช้เฮนน่าสมุนไพรของอินเดียนี่แหละ เลิศหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูค่ะ อย่างแรกนะคะ วิธีการล้างเลยนะคะ เพื่อป้องกันการเข้าตานะคะ เราต้องใช้สำลีเช็ดนะคะ ทุกคน ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ เราก็เช็ดให้สะอาดนะคะ ได้แล้วเหมือนหนูเขียนคิ้วเลยอะ นี่ค่ะ คือดีมากหลังจากต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วกันแบบ ข้างแรกได้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวหนูจะมีภาพ before after ให้ดูว่าก่อนที่หนูทำกับหลังทำนี่คือการทำครั้งแรกย้อมคิ้วหนูครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวล้างให้ดูสองข้างนะคะ การไอเนี้ยการวาดคิ้วการย้อมคิ้วเนี่ยการทำให้มันเป็นทรงเนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันก็จะดูคิ้วแบบตรงเนี้ยอุ่มๆอยู่ เฮ้ยได้แล้วเหมือนคิ้วดำไปเลยอ่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่คือแบบหมดจด นี่ การย้อมคิ้วด้วยเฮนน่านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงหัวคิ้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครมีแบบพวกแปรงหรือว่าแปรงแต่งหน้าแปรงกรีดอายไลเนอร์มาทำให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้มันจะดูสวยมากกว่านะคะ เดี๋ยวนูลองเอาที่เขียนคิ้วมาเขียนให้ดูเราก็จะต้องแบบ จี คิ้วเราก็ต่อไปนะคะ คิ้วหนูก็จะเป๊ะตลอดเวลา อันนี้นะคะ สีมันไม่ค่อยติดตรงนี้ หนูอาจจะลงไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะเขียนคิ้วให้ดูด้วยเนาะ เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองเขียนคิ้วดูนะคะ นี่คือคิ้วมีความเข้มระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนจะเขียนคิ้วต้องไปดู before after ก่อนค่ะ ได้ before after เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะเขียนคิ้วให้ดูนะคะ เขียนแบบ นี่เห็นไหมคะ เราก็เติมในส่วนที่มันไม่เข้มดูแหว่งๆ เราก็ไม่ต้องเขียนคิ้วอะไรมากแล้ว เป๊ะเลย <laughs> ข้างเนี้ยหัวคิ้วที่หนูวาดไปเมื่อกี้มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวหนูก็จะ ทำอย่างอื่นให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูก็ต้องแบบใช้วิธีการลบข้างนี้มันค่อนข้าง ข้างนี้นะคะ ดูตรงหัวมันคือหนูตอนที่หนูเอาเฮนน่ามาลงอ่ะ หนูไม่ทำให้มันเป็นธรรมชาติไงคะ มันก็เลยดูไอ้นั้นมากจนเกินไป แต่ว่าหนูก็จะใช้วิธีเอาสำลีนี่แหละค่ะ เช็ดบ่อยๆ เช็ดเขาบริเวณนี้บ่อยๆ ให้เขาจางนะคะ เนี่ยถ้าแต่งหน้าจริงๆบริเวณนี้คือมันแก้กันได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ หวังว่าจะชอบกัน แต่ว่าวิธีนี้นู love มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจางอีกนูก็จะทำอีกนะคะ เพราะว่าเวลาทำคลิปแล้วไม่แต่งหน้าเอาแค่คิ้วมันเป๊ะๆปังๆเนี่ยก็ ดีมากแล้ว ออกไปหน้าสดทาลิปนิดนึง เขียนคิ้วนิดนึง นี่ก็ออกไปไหนได้แล้วนะคะ โชว์ผิวสดกันบ้างนะคะ วันนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ วันนี้หนูไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ อ๋อคลิปต่อไปนะคะหนูก็จะมาย้อมผมขาวด้วยเฮนน่านะคะเพราะคราวที่แล้วย้อมด้วยกาแฟบอกเลยตามตรงนะคะมันติดน้อยมากๆแล้วก็ถ้ามันติดแล้ว หนึ่งถึงสอง วันผ่านไปมันก็หลุดนะคะวันนี้หนูก็จะใช้สมุนไพรเฮนน่าในการย้อมผมนะคะแล้วก็จะมีสีมาแจกนิดๆหน่อยๆด้วยอย่าลืมไปติดตามกันนะคะวันนี้ไปก่อนจริงๆแล้ว <laughs>